สองลูมกับซีรีส์เรื่องแรกเลยค่ะเป็นเรื่องที่2เรื่องที่2ครับแต่ว่าซีรีส์แรกเป็นซีรีส์สองอีพีเรียกว่าซีรีส์น้ำจิ้มออกมาตอนปีที่แล้วครับ The r e n o v a t i o n ออกมาลองลองดูก่อนแล้วก็แฟนลับชื่นชอบเราก็เลยได้ปล่อยตัวเต็มออกมาซีรีส์นี้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นภาคต่อกันนะครับใช่ครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเรื่องนี้เป็นยังไงก็ลองดูกันโอ้ดิได้ว่าเป็นซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกเลยก็ เตรียมการบ้านอย่างหนักครับมีการซ้อมประมาณเป็นเดือน2เดือนเลยครับกว่าจะได้ซีรีส์ตัวนี้ออกมาครับก็เป็นการถ่ายที่ค่อนข้างพวกเราคือมือใหม่สําหรับการเข้าวงการนี้ก็คือการถ่ายทํามันก็จะแอบเขาชะช็อกนิดนึงเพราะว่ามันต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าใช่ไหมแล้วก็ไล่ถ่ายยาวเลยถ่ายถ่ายปุ๊บจนถึง4ี่ห้าทุ่มพอเราจะกลับบ้านไปอาบน้ําล้างหน้าอ่านบทอีกกว่าจะข้นอนอีกวันขึ้นไดมาอีกแล้วเราต้องวนลูปนี้อยู่ประมาณ สองสเดือน34เดือนเหมือนกันครับแอบช็อกอยู่ตอนแรกแต่ก็แต่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกที่ได้ลองครับแล้วก็แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับเห็นว่าเป็นเรื่องราวของคุณพ่อนะครับใช่ในฐานะที่เราเองก็ยังไม่เคยผัด โอ้โหห้พี่ที่อายุเยอะกว่าเราคือจริงจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อนแต่ว่าเราก็รักเด็กๆครับชอบเล่นชอบอะไรอย่างนี้ยู่แล้วแล้วก็นักแสดงในค่ายของเราน้องมาวินกับน้องเรียใช่ทั้งสองคนก็น่ารักมากๆแล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็นคุณพ่อจริงๆเลยอ่ะคือน้องน่าเอ็นดูมากๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เล่นกับน้องตลอดก็สนิทกันครับแล้วก็ดีใจมากๆน้องเองก็ถือว่าจริงๆน้องมีประสบการณ์มากกว่าผมอีกครับถูกแล้วเื่นการแสดงน้อง้องเใช่ก็คือเป็นคุณพ่อที่ได้น้องช่วยสอนการแสดงขับเรา ต้งรับมือเลยตอนแรกเลยที่รู้ต้องเลีนรูตอนแรกผมว่าได้ได้เวิร์กช็อปช่วยค่อนข้างเยอะจากกุตานี่แหละครับก็เรียกผมแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกันนะครับน้องเรยาน้องผู้หญิงอยู่ฝั่งผมก็ผมก็ได้เข้าไปเวิร์กช็อปของน้องจริงๆคือน้องเก่งกว่านะบททุกโยนทุกอย่างเนี่ยน้องแบบเป๊ะมากแล้วก็น้องเสือลมได้ดีมากมันช่วงนั้นแหละที um. ่เราได้ทํางานด้วยกันแล้วมันไอซ์เบรกแล้วก็เลยแบบผ่อนคลายขึ้นแล้วผมก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเองว่าแบบ เออการที่จะเป็นคุณพ่อแบบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมันต้องมีคาแรคเตอร์ยังไงตั้งเวลาคุยกับลูกควรที่จะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างค่อนข้างยากเพราะเราก็ห่างอายุห่างจากการเป็นพ่อค่อนข้างไกลเหมือนกันครับครับส่วนน้องผู้ชายนะครับน้องเอราทรหรือว่าที่รับบทเป็นมาวินนะครับก็น้องเอเนอร์จีดีมากเลยครับก็คือเจอกันมาแรกก็สนิทกันเลยเหมือนแบบเป็นเด็กผู้ชายอยู่แล้วด้วยอไรเงี้ยเราก็เลยเล่นการสนุกกันแล้วก็สนิทกันไวแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยครับราบรื่นมากเยี่ยมเลยครับเป็นส่วนของเรื่องเือมากคร ห้านฟันหมูอะเขาอะปานฟันมากครับผมผมจะไปต้เรียกว่าอะไรผมจะเข้าหาเขาตลอดเวลาเข้าหาใช่เข้าหาผมว่าเรียกลุกแรงแต่นี่ก็รับแรงเหมือนกันรับแบบรับแล้วปัดทิ้งอะรับเสร็จแล้วก็โยนทิ้งเงี้ยคือใจแล้วแอบเป้ลเหมือนกันนะก็คือเขาเขาทำผิดเหตุการณ์ก็คือในวัยวัยแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาทำความผิดมาหันครั้งใหญ่หลวงกับเราทําให้เราเสียใจมากเราต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ นะครับกลับมาก็ยัางจะมาเจอเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกเราอีกเราก็หนีแล้วหนีอีกเขาก็ยังตามมาเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสงสัยเราคงจะแบบมีทีเด็ดอะนะครับอะดูนะครแค่ผมจะพูดผมยังพูดไม่ทันเลยแล้วในเรื่องผมจะง้อเขายังไงแล้วต้องมาติดตามชมดูครับต้องไปดูโอเคเมื่อกี้ทาง้าจบอกว่าโอ้โหรักซีนนี้เด็ดมากระดับ ปริญญาเอกคู่เราอาจจะไม่ถึงปริญญาเอกผมให้คํานิยามมันเองนี่ไม่มีใครตั้งให้ผมเาผมให้กันเองตอนที่ไปไปดูเขาเล่นกันครับผมอ่ะคิดว่าผมกับพี่กอล์ฟอ่ะมันแบ่งเป็นสระดับใช่ไหมครับคือ มีช่วงเรียนช่วงที่โตขึ้นมาหน่อยเรียนมหาลัยกับช่วงวัยทำงานเนี่ยเราแบ่งกันว่าช่วงเรียนเราเป็นเหมือนปฐมปฐมมัธยมต้นอะไรแบบน่ารักน่ารักจุ๊บหอมแก้มอะไรอย่างนี้พอโตขึ้นมาหน่อยเดี๋ยแล้วให้มันเป็นวัยยากอยาอยากรู้อยากลองแล้วก็จะมีวัยผู้ใหญ่ที่เป็นปริญญาตรีอันนี้ก็จะโรแมนติกขึ้นมาหน่อยก็ของคู่เราจะเป็นแบบครบรถแล้วก็ของคู่นู้นอ่ะเลยปริญญาตรีไปอีกแซบทุกอีพีจริงๆครับปริญญาโทสองใบปริญญาเอกอีกหนึ่งใบ โอ้สนิทกันมากครับก็เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจจริงอันนี้จริงนะครับแบบบางทีเราเล่นอ่านเลิฟซีนแล้วกันยกตัวอย่างเลิฟซีนแล้วกันบางทีเราเนี่ยไม่ได้เตรียมมันก่อนเข้าไปเลยนะครับเราก็รู้กันว่าเออเราได้ทําแบบนี้ได้ทําแบบนั้นไม่ได้แล้วก็แบบไม่ต้องพูดแล้วอ่ะคือมันเข้าไปมองแล้วก็จับจับจับนิดนึงก็อ่าเข้าใจแล้วว่ามันต้องไปประมาณนก็คจับจุ้ยมือจับไม้จับมือจับ ตับตัวอะไรก็พอเลยใช่ก็พอเข้าใจก็ค่อนข้างไว้วางใจใช่ใครับผมซึ่งกันและกันครับแรกๆสมัยเรื่องที่แล้วอาจจะแบบเกรงมากเราค่อนข้างต้องไอซ์เบรกกิ้งประมาณนึงแต่ว่าพอเรื่องนี้ก็สบายใจมากๆครับง่ายขึ้นเยอะครับลื่เรหลอยเรื่อยครับผมเฮ้ยเพราะจริงๆนะผมไปเล่นกับคนอื่นอ่ะผมนี่เกรงแบบเกรงเหงือแตกเลยนะบทเขาต้องมีไปแบบ แวะแวะแวกับคนอื่นบ้างอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูเลยเดี๋ยวได้ดูกันจะได้เห็นแล้วผมอะเก่งเก่งเลยแบบเงือแตกเลยตอนทายอะแบบอย่าเข้ามานะอย่าอย่ามาจับอย่ามาโดนตรงนั้นอย่ามาโดนตรงนี้อย่าแต่พอเล่นกับคู่เราอย่างเงี้ยอะไรก็ได้แค่มันคืออยู่ในบทบาทแล้วมันก็คืออยากให้มันทําออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ บุตรก็ด้วยพี่กอบด้วยเอาจริงครับถ้าเไม่ใช่ปีเตอร์ก็ถ้าไม่ใช่พี่กอบก็แอบคิดว่าแอบยากนะาทำงานยากกว่านี้มากมากเลยแหละแต่พอเป็นพี่กอบเนี่ยก็เออสบายใจ เหมือนกันเลยครับนั่นเราคำตอบเราคำตอบพีอ่อ,อ๋อถ,ถ้าต้นเล่นกับคนอื่นนี่อาจจะคิดหนักอยู่ครับ <ừ> ว่าเราต้องบอกผู้จัดว่าเอ๊ยยังไงดีได้ถึงไหนอะไรเงี้ยคงต้องมีการคุยกันเพราะเราก็แอบ,บกลัวอยู่อะไรเงี้ยครับแต่พอเป็นพีเตอร์ก็สบายใจครับถึงไปถึงกันครับพูดหีิก็ได้นะพูดหญิเยอะๆก็ได้พอแล้วพอแล้วโอเคโอเคอ <c oughs> ูปป้ซับพอร์ตแต่ได้บทแล้วนะครับใช่ครับคือได้บทปุ๊บคุยกันก่อนเลยแบบเอ้ยพีเตอร์อ,อ่านบทครั้งแรกเสร็จโทรหาพี่ก๊อฟเลย พี่ก๊อฟนขนาดนี้เลยวะคือเราต้องทำขนาดนี้เลยใช่ไหมมาคืนหนึ่งในบทบาทใช่ไหมพอแบบอ่านบทแบบไม่กี่อีพีอีพีประมาณ2 EP อีพีเองครับสองอีพีใช่อ่านอ่านออนไลน์แล้วเราก็โทรคุยกันอีกประมาณ2ชั่วโมงนานนานก็อ่านบทนานกว่ามากครับแต่แต่พอเป็นพี่ก๊อฟเนี่ยเราพูดอะไรก็ได้ไงเราสบายใจที่แบบเออบทตรงนี้เราไม่โอเคเราไปบอกเราปรับตรงนี้ไหมเราแชร์กันไหมอันนี้อาจจะลำบากใจที่จะเล่นออกไปที่จะพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องสลับกันถ้าเป็นพี่ผมก็เลยยอมหมดเอ้ยในส่วนใหญ่ผมยอมพี่กอล์ฟนะครับเนี่ยไม่ใช่พี่กอล์ฟยอมหมใช่เหรอใช่ก็ยอมกันไปครับผัดๆกันจริงๆส่วนตัวของกอล์ฟเองนะครับไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยครับอยากแค่ว่าออกไปแล้วทุกคนชื่นชอบแค่นั้นเองเลยครับแบบเรียกได้ว่าสร้างความสุขให้กับทุกคนได้ก็พอใจแล้วไม่ได้คาดหวังอะไรต่างๆตามมา มากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับให้มันเป็นโบนัสแทนประมาณนี้ครับตอบพระเอกนนิ์เนอะจริงก็แบบพระ, un, พระคุณรุนมากเพราะมันก็เป็นซีรีส์เต็มเเรื่องแรกของผมแล้วก็กลัวกลัวว่าแบบจะแสดงได้ไม่ดีทําให้คนดูแบบเอ๊ะมันไม่สนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้จัดเองปีเตอร์เองหรือว่านักแสดงทุกคนในค่ายก็เหมือนตั้งใจมากแล้วเขาก็แบบเล่นดีเลยเนาดีตอบแบบในใจจริงๆถูกแล้วที่คิดจริงๆอ่ะนั่นแหละเพราะว่าจริงๆผมเป็นเพศะนะครับแล้วก็ทํางานเพศตเป็นหลักแล้วก็ไม่เคยเรียนเรื่องของเรื่องของการแสดงอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วพอ ได้ลองทํามันก็ยากจริงๆครับคาดหวังแค่ว่าออกไปโอเคแบบทุกคนชื่นชอบก็พอใจมากๆแล้วครับพี่ก็หวังแค่นั้นผมว่าอยากให้ดัง <laughs> ผมอยากให้ดังเพราะว่าทุกคนจะได้ดูไงเพราะว่าในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ความรักแบบรูปแบบเดียว <h ums> มันมีหลายรูปแบบมากทั้งผู้ใหญ่แบบครอบครัวที่แบบอาคุณพอ่อคุณแม่ซัพพอร์ตลูกยังไงคนรักกันเขาซัพพอร์ตกันยังไงคนที่รักกันแต่ แบบเือสถานะต่างกันมากอายที่จะมีคนนี้เขาจะต้องแก้ปัญหานี้ยังไงอะไรเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากๆครับก็เลยอยากให้ดังอยากให้ดังทุกคนดูก็จะได้ได้ข้อคิดอะไรกลับไป ผมฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องรีเลฟนะครับเรื่องใหม่หัวใจเดิมออนแอร์ที่ช่องวัน31เวลาสีทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เลยเสาร์นี้วันที่29เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับและใครที่แบบอยากดูอันคัทแบบจุกจุกเอ็นซีที่เราโมโกันไปเมื่อกี้ไปตัดสินกันได้เลยนะครับในไอฉี่นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์นะครับขอบคุณครับ